สวัสดีครับคุณผู้ชม มาแล้วนะครับ กับข่าวดีล่าสุดของน้องแอ้มชลธิชา และไรอัลกาจบัณฑิต ในงานนี้จะมีเซอร์ไพรส์เพราะจะมีศิลปิน 3 ท่านไปร่วมงานนี้นะครับ ในชื่องานพฤกษาศรีราชา 2023 มหกรรมพันธุ์ไม้และสัตว์เลี้ยง จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 3-10 ตุลาคมนี้ ณ ลานโปรโมชั่นชั้น B ศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะครับ ภายในงานจะมีพันธุ์ไม้สวยๆสัตว์เลี้ยงสุดน่ารัก สามารถชอปเลือกซื้อกลับบ้านเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับ และพบกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินหนุ่มหล่อสาวสวยในวันที่ 3 ตุลาคม เวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีคุณผู้ชมจะได้พบกับน้องฮัสซามีนัทลินี และในวันเดียวกัน คุณผู้ชมจะได้พบกับศิลปินขวัญใจ FC พ่อพ่อแม่แม่ที่มาแรงอยู่ณขณะนี้นะครับ จากยุ้งข้าว หนุ่มไรอัลกาจบัณฑิต และจะแสดงในเวลา 18 นาฬิกา และในวันต่อมา ในวันที่ 7 ตุลาคม ปี 2566 คุณผู้ชมจะได้พบกับศิลปินสาวสวยจากชานุมาน น้องแอ้มชลธิชาจากแกรมมี่โกลด์แสดงในเวลา 15 นาฬิกานะครับสำหรับท่านใดที่เป็น FC ศิลปินท่านใดอยู่ อย่าลืมนะครับ ตามไปให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยนะครับ และนี่คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวใหม่ๆ ของสาวสวยหนุ่มหล่อที่กำลังปังอยู่ณขณะนี้นะครับ ตามไปให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ